มาโบสถ์สีเชียดอยู่ในโบสถ์ไม่ใช่อยู่ในพรมแดงกัน
เขาอยู่บทใหญ่
แสดงว่าพวกมัน อยู่สุสานหรือเปล่า
ใช่
ไม่แน่ใจต้องเดินไปดู หรือว่ามันอยู่ตรงฝั่งนู้นวะ
น่าจะสุสานนะ
ไม่ค่อยแน่ใจเอ้ยเฮียจริงก็อยู่ตรงนี้อยู่เลยสุสานมาอีก เรียกว่าย่านจุกเด็ก คิงที่รอพับไม้ คิงที่รอพับไม้นั่นเองฮะ ไหน ไหน ไหนคิงคนนี้ยังไงดี เอ้ยมีนกเอ็งยังไปหนึ่งตัว ยังไงดีนกมันแน่นๆ ตื้อตื้อตึง ชุบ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 ให้ชุบให้ชุบเพื่อนชุบเพื่อน ตื้อตื้อตึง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  ตึง โดนอีกทีหนึ่งนะครับผมซื้อแป๊บซื้อแป๊บ ซื้อแป๊บเอ้ยตามสตันเก่งจัดเพชรเนีย เฮ้ยลูกระบี้โอช็อตนี้ เดี๋ยวพัดสั้นไปพัดสั้นไป ตีหัวทิ่ม มาเลย เฮ้ยค้าง มาอุ้มมา ตันผมดิครับ ตันผมเลย ตันไม่ได้ละสิ อยากตีมันมากเลยฮะไอ้พวกวิ่งตัดหน้าเนี่ย ตึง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  ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย ตีเพชรเสียอีกสักทีหนึ่งแล้วกันให้มันหัวทิ่มก่อน ไปไหนละ มาแล้วจ้าตกใจไหมเปล่า ตกใจไหม เงียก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  ตี เจ๊มาแล้วจ้า เฮ้ยชิงชิงว่ะ ตึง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  เฮ้ยผมพลิกหลบได้เอ้ยมันสปินว่ะ นกมันเยอะจังเลยครับคุณนะ คุณนกเยอะเกินไปแล้วเอาวิ่งอยู่กับที่ เอาแล้วครับผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ เรียบร้อยฮะเราตามมาตั้งนานจะปล่อยไปไม่ได้ เอาดิมันสตันผมเลย ปืนไม่ช่วยอะไรตีหัวทิ่ม จับได้เหมือนสตันไม่ได้ช่วยอะไรครับคุณแพทริเซียคุณต้องบริหารให้ดีกว่านี้แล้วแหละ ตีไปทีหนึ่งตียับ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 
พี่มีตังค์ไหมหนูใครก็ได้ส่งตังค์ให้หน่อยมีอยู่ 97มีอยู่97
มันส่งให้กันได้เหรอ
บาทเองอะ
เออว่ะมันส่งให้คิงได้ด้วยมั้ย ตังไม่มีเหมือนกันไปหนึ่ง หนึ่งนะ ไป ไม่รอดแล้ว
ทำไงดี
ชนะแล้วอ่ะอีกา
เย้
อ่ะซื้อลองซื้อของดู กด4
แต่คนตีไม่โดน
ส่งให้ราชา เอาไปให้หมดเลย อ่ะรวยแล้วใช่ไหม อ่ะไป น่ารำคาญมากเพชร เกเรเซีย เออว่ะเวลาตังเฟ้อควรจะส่งให้คิง ตึ้งตึ้งตึ้งวิ่งกดสติ๊กเกอร์ตามไปหมดเลย พวกเจ้าพ่ายแพ้แล้วโดนเกชาและตบยับ เรียบร้อย สวัสดีน้องพลอยครับ อยู่หน้าโดมกัน
อยู่ข้างบ้านเล็ก
แสดงว่ามันอยู่ในตึกกันใช่ไหม มาผมจะฝึกวิชา เข้าตึกแบบ เกชารุ่นใหม่เขาทำกัน อยู่ไหนกันวะ มีเสียงคนรื้อกล่องอะแต่แบบ ตอนนี้ซ่าอยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างบ้านเล็กเจอผีจีนแล้ว กำลังจะวิ่งเข้าไปในตึก
พวกมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปเช็คชั้นสองให้แต่ผีจีนไล่อยู่
ชั้นสองไม่มีอะแบบ
ไม่มีใช่ปะ
หายไปไหนหมดวะ เฮ้ยเจอรอยเท้าว่าแล้วก็เป็นในกล่องนี้ เจอแล้ว เจ๊เอ๋ยน่ากลัวยิงโดนไปแล้วหนึ่งเพล ส่วนหมูก็เป่าหู เอ้ยตัวทองเข้าวาร์ปเคยเจอหรือเปล่าครับ
อ้าวแล้วผีจีนไปไหนอ่ะ
ปีจี้อยู่หน้าโดม ขึ้นมาแบบ หมูชนชัวร์ วิ่งไปโอ้ จะวิ่งไว เฮ้ยอยู่ๆ ก็ตีไม่ถึง บอกเลยว่า มันค้างๆวะ นั่งเลยหมูไม่ชนหมูชนไม่ได้ชนอย่างนี้ไม่ช่วยอะไร อย่างนี้ไม่ช่วยอะไรคุณหมู ตีไม่ถึงหมูอีก หมูอุด อุดอุดดึงแล้วดึงกันเรียบร้อยผม ดึงกันแบบไม่ยื้อเฟดใดๆทั้งสิ้น โอ้ยโดนยิง ดูล็อบบี้ว่ะ ลุงใหม่ เจ๊ ดักไม้ดักไม้ นั่งไปเลยเกชาแบบอย่างเดือดครับผม คือมาไป โหดอยู่นะเกชาเนี่ย แล้วเจอคนจุกเป็นนี่ง่อยรับประทานเหมือนกันฮะ ร่วมมือกับสัตว์เลี้ยงเพื่อช่วยราชา เอาตังค์ไปจะได้รวยๆ ตีไปฟองสบู่แตก ตาบอดมาแล้ว เจ๊ โดนพับไม้แน่นอนช็อตนี้ ไม่โดนวะ เฮ้ยไอหมูมันชนผมหลุด ตาบอดมาทำอะไรเนี่ยปืนมีไหมเนี่ยไม่มีนะ เฮ้ยหมูมันเพิ่งลงหมูไปไม่ใช่เหรอทำไมมันขึ้นได้อีกแล้วไป ดูมันชนดูมันชนไอหมู ตาบอดก็วิ่งมามองคิงตัวเองตายหมูอุดอุด หมูอุดอุด ไอหมูชนยับยับเลย